ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยวิกรานคุยกับซาโลนี่อยู่ที่หลังบ้านโดยมีมาริชกาแอบถ่ายวิดีโออยู่ห่างๆวิกรานบอกซาโลนี่ว่าเขาฆ่าริชีไม่สำเร็จเพราะรัศมีมาช่วยริชีเอาไว้ซาโลนี่บอกพวกเขาเสี่ยงอย่างมากแต่เขากลับทำไม่สำเร็จเธอกลัวว่าพวกเขาจะถูกจับได้วิกรานบอกให้เธอไม่ต้องกังวลและทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแต่ตอนนี้พวกเขาจะต้องไปจากที่นี่ที่ในห้องริชีบอกรัศมีว่าวิกรานคือคนที่ได้ประโยชน์ถ้าเขาตายรัศมีสงสัยถามริชีว่าทำไมเขาถึงคิดว่าวิกรานอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ริชีบอกว่าเป็นความโชคดีของวิกรานและเป็นโชคร้ายของเขาที่เขาไม่มีหลักฐานแต่ถ้าเขามีหลักฐานวิกรานก็จะต้องติดคุกรัศมีไม่พอใจจะเดินไปริชีถามว่าเธอไม่ได้สงสัยวิกรานแต่สงสัยในตัวเขาอย่างนั้นหรือเขาไม่เคยโกหกเธอขอให้เธอเชื่อใจเขาการตัดสินใจของเขาถือเป็นที่สิ้นสุดว่าเธอจะไม่แต่งงานกับวิกรานรัศมีบอกให้ริชีไม่ต้องตัดสินใจเรื่องในชีวิตของเธอและเดินจากไปริชีคิดว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตรัศมีต้องพังทลายเขาจะไม่ปล่อยวิกรานไปรัศมีกลับมาที่ห้องคิดว่าทำไมริชีถึงสงสัยวิกรานเธอคิดว่าสิ่งที่ริชีเห็นที่โรงพยาบาลอาจจะเป็นภาพลวงตาจากอาการบาดเจ็บก็ได้อาจจะไม่ได้มีใครต้องการฆ่าเขาที่หลังบ้านวิกรานกับซาโลนี่เห็นมาริชกาเดินมาหาพวกเขาก็ตกใจมาริชกาไม่พอใจถามว่าพวกเขากล้าดีอย่างไรถึงพยายามฆ่าริชีเธอจะตบหน้าวิกรานแต่วิกรานบอกให้เธออย่าได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเขามาริชกาบอกเขาว่าเขาพยายามจะฆ่าริชีเพราะเขามีความสัมพันธ์กับซาโลนีวิกรานบอกว่าจะไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้มาริชกาบอกเธอมีหลักฐานเปิดโปงความชั่วร้ายของเขาวิกรานบอกเธอว่าเขาจะฆ่าริชีรวมทั้งเธอด้วยมาริชกาบอกว่าเธอได้ถ่ายวิดีโอการพูดคุยของพวกเขาเอาไว้แล้วซาโลนีวิตกกังวลวิกรานคว้าโทรศัพท์มาจากมาริชกาบอกว่าเขาจะลบหลักฐานทิ้งมาริชกาบอกว่าเธอได้ส่งวิดีโอนี้เก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้วและเธอจะไม่ปล่อยเขาไปเพราะเขาพยายามจะฆ่าริชีเธอประชดว่าพวกเขาทั้งคู่เล่นละครเก่งมากต่อหน้าทุกๆคนและยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดวิกรานไม่พอใจมาริชกาบอกเขาว่าการพยายามฆ่าริชีเป็นอาชญากรรมร้ายแรงและเขาก็ยังขู่ฆ่าเธออีกด้วยดังนั้นเธอจะจบชีวิตของพวกเขาทั้งสองมาริชกาจะเดินไป ซาโลนี่ขอร้องให้มาริชกาไม่บอกเรื่องนี้กับใครมาริชกาปฏิเสธบอกว่าเธอจะบอกความจริงกับทุกคนซาโลนี่บอกว่าเธอกับวิกรานเป็นสามีภรรยากันเพราะพวกเขาแต่งงานกันแล้วมาริชกาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่ซาโลนี่แต่งงานกับพี่ชายของวิกรานแล้วยังจะมาแต่งงานกับวิกรานอีกส่วนวิกรานแต่งงานกับซาโลนี่ยังจะมาแต่งกับลัศมีอีกซาโลนี่ไม่พอใจบอกให้มาริชกาหยุดพูดมาริชกาบอกว่าเธอจะบอกเรื่องนี้กับริชชีซาโลนี่บอกเธอไม่ได้มีสามีสองคนเธอเพิ่งแต่งงานกับวิกรานและวิกรานไม่ได้มีพี่ชายมาริชกาได้ยินก็รู้สึกสับสนถามว่าพ่อแม่ของวิกรานมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ซาโลนี่พยักหน้าบอกว่าพวกเขาหมดหนทางเพราะเธอมีลูกให้วิกรานไม่ได้เธอจึงต้องการให้วิกรานแต่งงานกับรัศมีเพื่อที่จะได้มีลูกให้เธอมาริชกาถามว่าแล้วทำไมพวกเขาถึงคิดที่จะฆ่าริชชีซาโลนี่บอกเธอไม่มีทางเลือกมาริชกาบอกว่าตอนนี้ทุกคนจะต้องรู้เรื่องนี้วิกรานยื่นข้อเสนอให้มาริชกาว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครและกับการที่เขาจะให้ทุกอย่างที่เธอต้องการมาริชกาก็ครุ่นคิด ที่ในห้องริชชีคิดว่าวิกรานอาจจะต้องการฆ่าเขาเพื่อปิดปากและไม่ให้ใครรู้ว่าวิกรานแต่งงานแล้วกับผู้หญิงที่ชื่อสาริกาเขาคิดว่าไม่มีใครเชื่อเขาเขาจะต้องตามหาสาริกาให้เจอเขาลองสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแต่ก็ไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับสาริกาเลยต่อมาวิกรานกับซาโลนี่กลับมาถึงบ้านเขาบอกเธอว่าพวกเขาควรจะฆ่ามาริชกาด้วยทั้งสองก็โต้เถียงกันวิกรานบอกก็เคยบอกเธอแล้วว่าพวกเขาควรไปต่างประเทศและใช้วิธีอุ้มบุญซาโลนี่บอกวิกรานว่าเธอไม่ต้องการให้คนอื่นมาตั้งครรภ์แทนเธอและเขาเองก็ไม่ต้องการรับเด็กมาเลี้ยงเช่นกันวิกรานบอกเขาต้องการสายเลือดของเขาเขาได้เลือกลัศมีเพราะเขาเห็นว่าลัศมีเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมที่จะให้กำเนิดลูกของเขาซาโลนี่บอกว่าพวกเขาไว้ใจมาริชกาไม่ได้เพราะมาริชกาไม่ยอมรับข้อเสนอพวกเขาต้องรีบทำอะไรสักอย่างที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยมาริชกาก็นั่งอยู่ที่โซฟาบนระเบียงชั้นบนคีรันมาหาถามว่ามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้มาริชกากำลังจะบอกเรื่องวิการกับซาโรนีแต่เห็นริชชีกำลังเดินมาจึงได้หยุดพูดริชชีบอกทั้งสองว่าเขานอนไม่หลับจึงออกมาเดินเล่นเขาถามมาริชกาว่าเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้มาริชกาก็นิ่งเงียบไป ริชีกับคิรันสงสัยมาริชกาโกหกว่าเธอกังวลเพราะเธอฝันเห็นเขาประสบอุบัติเหตุต่อหน้าตาเธอ เธอกอดเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปเธอจะไม่ขอมีชีวิตอยู่ริชีบอกเขาจะดูแลตัวเองให้ดีคิรันให้ริชีกลับไปนอนและพามาริชกาเดินจากไปริชีสงสัยว่ามาริชกากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ที่ในห้องลัศมีนอนไม่หลับเพราะเป็นห่วงริชีเธออธิษฐานให้ริชีปลอดภัยจากอันตรายที่บ้านของวิกรานวิกรานนึกถึงตอนที่เขาพยายามจะฆ่าริชีแต่ลัศมีมาช่วยไว้เขาสงสัยว่าลัศมีรู้ได้อย่างไรว่าริชีกำลังมีอันตรายและมาช่วยริชีไว้ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าซาโลนี่เข้ามาหาเขาพร้อมกับกระเป๋าเดินทางบอกว่าพวกเขาจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่ลัศมีต้นฉบับตอนที่ 635 วิกรานไม่พอใจบอกซาโลนี่ว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาดเขาจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้นซาโลนี่บอกเธอไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในคุกเพราะมาริกาจะต้องแจ้งตำรวจอย่างแน่นอนวิกรานให้สัญญาว่าพวกเขาจะไม่ติดคุกเขาจะฆ่ามาริชกาก่อนแล้วค่อยฆ่าริชีเขาจะแต่งงานกับลัศมีและจะมีลูกให้เธอซาโลนี่กอดเขาบอกเธอจะทำตามแผนการของเขาต่อไปที่บ้านครอบครัวโอเบรอยคิรันอยู่ในห้องกับมาริชกามาริชกาแสดงวิดีโอที่เธอแอบถ่ายคิรันคุยกับซาโลนี่ให้คิรันดูคิรันตกใจบอกว่าสิ่งที่ริชีพูดเป็นความจริงและวิกรานพยายามจะฆ่าริชีมาริชกาบอกว่าวิกรานแต่งงานแล้วกับซาโลนีคิรันแย้งว่าอัญชนากับสามีเคยบอกว่าลูกชายคนโตของพวกเขาอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศมาริชกาบอกวิกรานไม่มีพี่ชายและทุกคนในครอบครัวของวิกรานร่วมมือกันโกหกเพราะพวกเขาต้องการจะให้วิกรานแต่งงานกับลัศมีเพื่อที่จะมีลูกคิรันบอกว่ามันน่ารังเกียจถามว่าทำไมวิกรานถึงต้องการจะฆ่าริชีมาริชกาบอกเพราะริชีรู้ความลับบางส่วนของวิกราน คิรันถามว่าจะทำอย่างไรต่อไปมาริชกาบอกว่าวิกรานขอให้เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับมาริชกาบอกว่าวิกรานขอให้เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับคิรันถามว่าเธอจะปล่อยให้ริชีตายอย่างนั้นหรือมาริชกาบอกถ้าเธอเปิดโปงวิกรานลัศมีก็จะไม่ได้แต่งงานและจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไป กิรันบอกมาริชกาว่าเธอมีแต่เสียกับเสียไม่ว่าจะเปิดโปงวิกรานหรือไม่ไม่ว่าจะเปิดโปงวิกรานหรือไม่ก็ตามมาริชกาบอกมันจะต้องมีทางออกเธอจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนในอดีตอีกวันต่อมาอายุธมาดูการจัดตกแต่งห้องโถงสำหรับพิธีเขียนเห็นหน้าชาลูโทรมาหาอายุธบอกว่าเธอกังวลเรื่องวิกรานอายุธบอกว่าการแต่งงานครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นชาลูก็แย้งว่าเป็นไปไม่ได้อายุธบอกเขาจะไม่ยอมให้วิกรานแต่งงานกับรัศมีและวางสายไปคาริชมาลงมาที่ห้องโถงชมอายุธที่ควบคุมการจัดตกแต่งสถานที่ได้อย่างสวยงามชมว่าดีแล้วที่เขาเลิกคิดที่จะขัดขวางการแต่งงานของวิกรานกับรัศมีอายุธบอกว่าริชีกับรัศมีจะต้องกลับมาแต่งงานกันอีกครั้งคาริชมาบอกให้เขาเลิกหวังลมๆแล้งๆและเดินจากไปนีลามหาคาริชมาชมอายุธที่จัดการตกแต่งได้ดีคาริชมาบอกนีลามว่าอายุธนั้นต้องการให้ริชีกับรัศมีกลับมาแต่งงานกันอีกครั้งนีลามบอกตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่เธอจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นและรัศมีจะต้องแต่งงานไปและการแต่งงานของรัศมีจะต้องไม่มีอุปสรรคใดๆที่บ้านของวิกรานทุกคนอยู่ที่ห้องโถงและวิตกกังวลอัญชนาถามวิกรานว่าเขาจะฆ่าริชีทำไมเพราะเธอไม่ได้ต้องการให้มีการตายเกิดขึ้นซาโลนีบอกว่ารัศมีกับริชียังคงผูกพันกันอยู่วิกรานบอกว่ามาริชกาต้องการพบเขาและเขาจะวางแผนอื่นอีกหลังจากการแต่งงานเสร็จสิ้นลงแล้วต่อมาซาโลนีกับวิกรานมาที่ครอบครัวโอเบอรอยและพบนีลามกับคาริชมาอยู่ที่ห้องโถงซาโลนีบอกเธอนำเฮนน่ามาให้รัศมีวิกรานขอโทษนีลามที่เขาไม่ได้มาเยี่ยมริชีเลยบอกว่าเขาต้องการไปพบริชีคาริชมาบอกว่าริชีอยู่ที่ห้องวิกรานกับซาโลนีขอตัวจากไปที่ในห้องริชีคิดว่าเขาจะไม่ยอมความพ่ายแพ้นี้เขาจะต้องหยุดการแต่งงานให้สำเร็จวิกรานมาหาเขาริชีสบสายตาวิกรานบอกว่าเขารู้ว่าวิกรานพยายามจะฆ่าเขาทั้งที่โรงพยาบาลและที่บ้านเมื่อคืนนี้วิกรานบอกว่ากระเป๋าใส่เงินของเขายังอยู่ที่นี่เขายอมรับว่าเขาเป็นคนพยายามจะฆ่าริชีถามว่าริชีจะทำอะไรเขาได้ริชีคว้าคอเสื้อวิกรานด้วยความไม่พอใจแต่แล้วก็ยิ้มออกวิกรานหันกลับไปมองที่ประตูตกใจที่เห็นใครบางคนยืนอยู่อายุธอยู่ในห้องคิดว่าเขาจะช่วยรัศมีได้อย่างไร วิเรนดามาบอกให้อายุธไปประชุมแทนริชชีอายุธตอบตกลงวิเรนดาถามอายุธว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่อายุธบอกว่าเขากับริชชีพูดความจริงที่วิกรานเป็นคนหลอกลวงวิเรนดาบอกว่าวิกรานเป็นคนดีพวกเขาได้ทดสอบวิกรานแล้วอายุธคิดว่าเขาควรที่จะทรมานวิกรานเพื่อจะให้วิกรานยอมสารภาพความจริงออกมา มาริชกาอยู่ในห้องกำลังดูวิดีโอที่เธอแอบถ่ายซาโลนี่มาหามาริชกา มาริชกาบอกว่าเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาต้องการจะฆ่าริชชีเธอถามว่าซาโลนี่เป็นผู้หญิงคนนั้นที่ริชชีเห็นในวันมั่นของลัศมีใช่หรือไม่และซาโลนี่ก็เป็นคนลบภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านใช่หรือไม่ซาโลนี่ยอมรับมาริชกาถามว่าวิกรานหายไปไหนซาโลนี่บอกวิกรานไปหาริชีถามว่ามาริชกาต้องการอะไรมาริชกาบอกเธอจะคุยกับวิกรานภายหลังที่ห้องโถงลัศมีมาหานีลามกับคาริชมาคาริชมายื่นถาดใส่ใบเห็นหน้าให้ลัศมีบอกว่าซาโลนี่เอามาให้ลัศมีต้นฉบับตอนที่636นีลามบอกให้ลัศมีแต่งงานกับวิกรานและไปจากที่นี่อย่างเงียบๆแม้ว่าริชีพยายามจะขัดขวางก็ตามมาริสกาก็ถามว่าเธอจะแต่งงานกับวิกรานหรือไม่นีลามบอกคาริชมาว่าลัศมีไม่มีทางเลือกและจะต้องไปจากที่นี่หลังจากแต่งงานแล้วลัศมีรู้สึกแย่และร้องไห้ที่ในห้องวิกรานหันกลับไปที่ประตูตกใจที่เห็นดาดียืนอยู่เขาคิดว่าดาดีอาจจะได้ยินที่เขาพูดกับริชชีดาดีบอกริชชีว่าเธอมาถามว่าอาการของเขาเป็นอย่างไรบ้างริชชีถามดาดีว่าได้ยินที่วิกรานยอมรับความผิดหรือไม่ดาดีบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลยวิกรานโกหกดาดีว่าเขาแค่มาถามเรื่องสุขภาพของริชชีดาดีบอกให้ริชชีเลิกเข้าใจวิกรานผิดวิกรานคิดว่าโชคดีที่ดาดีไม่เชื่อริชชีและเขาจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นวิกรานก็ขอตัวเดินจากไปวิกรานมาหามาริชกากับซาโลนีที่ห้องขอบคุณมาริชกาที่เธอไม่ได้บอกความลับของเขากับใครมาริชกาบอกว่าเธอมีหลักฐานอยู่ในมือบอกว่าซาโลนีให้ความช่วยเหลือวิกรานในการก่ออาชญากรรมซาโลนีบอกว่าวิกรานเป็นสามีเธอเธอจะช่วยเหลือเขาเสมอมาริชกาบอกให้วิกรานอย่าฆ่าริชีวิกรานบอกว่าริชีจะไม่ยอมให้เขาแต่งงานกับลัศมีมาริชกาบอกเขาว่าถ้าเขาไม่ฆ่าริชีเธอก็จะทำให้เขาได้แต่งงานกับลัศมีและเธอก็จะทำให้ริชีไม่ขัดขวางการแต่งงานด้วยวิกรานบอกว่าเขาแค่อยากแต่งงานกับลัศมีมาริชกาบอกเธอต้องการแค่ริชี วิกรานกับซาโลนียอมรับข้อตกลงของมาริชกาและจะเดินจากไปแต่เธอก็หยุดพวกเขาไว้บอกว่าเธอต้องการจะทดสอบความรักของพวกเขาเธอบอกให้ซาโลนีตบหน้าวิกรานแต่ซาโลนีปฏิเสธมาริชกาก็ขู่ที่จะบอกเรื่องพวกเขาแก่ริชีและความฝันของพวกเขาก็จะต้องจบลงวิกรานโกรธแต่ก็ยอมตอบตกลงบอกให้ซาโลนีตบหน้าเขาซาโลนีตบหน้าวิกรานและร้องไห้มาริชกาบอกให้พวกเขาออกไปจากห้องเธอคิดว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายริชีวิกรานกับซาโลนีอยู่ที่ทางเดินเธอขอโทษเขาที่เธอตบหน้าวิกรานบอกให้เธออยู่ห่างจากเขาสักพักเพราะเขาโกรธริชีมากที่ริชีทำให้เขาต้องถูกผู้หญิงตบหน้า ที่บ้านของลัศมีชาลูบรานี่ขอให้ราโนช่วยหยุดการแต่งงานของลัศมีเพราะวิกรานไม่ใช่คนดีราโนถามว่าลัศมีมีความเห็นว่าอย่างไรบรานี่บอกลัศมีเห็นด้วยกับการแต่งงานนี้ราโนบอกถ้าลัศมีไม่ขัดข้องพวกเธอจะทำอะไรได้เธอบอกให้ทั้งสองเลิกสงสัยวิกรานวิกรานคงจะเป็นคนดีเพราะนีลามเป็นคนที่เลือกวิกรานเองที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยลัศมีกำลังบดเห็นหน้าด้วยหินอยู่ในครัวดาดีมาที่นั่นบอกลัศมีว่าเธอจะบดเห็นหน้าให้เพราะมันไม่ถูกต้องที่เจ้าสาวจะบดเห็นหน้าเองลัศมีปฏิเสธแต่ดาดีก็ยืนกรานบอกว่าครั้งล่าสุดที่เธอบดเห็นหน้าคืองานแต่งงานของคาริชมาอายุธมาบอกดาดีว่าดาดีจะไม่มีความสุขเพราะลัศมีแต่งงานกับคนผิดแต่ถ้าเป็นริชีทุกคนก็จะมีความสุขต่อมาริชีเผชิญหน้ากับวิกรานที่ทางเดินซาโลนีเข้ามาแทรกระหว่างพวกเขาบอกให้ริชีหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วเพราะเขาต้องจัดเตรียมงานแต่งงานให้ลัศมีซาโลนีพาวิกรานเดินจากไปริชีมาหาลัศมีที่ห้องครัวจะเอาเห็นหน้าไปทิ้งแต่ลัศมีห้ามไว้ริชีบอกว่าเขาจะไม่ให้เธอแต่งงานกับวิกรานทั้งสองก็แย่งถ้วยใส่เห็นหน้ากันลัศมีจะสะดุดล้มและเผลอดึงริชีเข้ามากอด